สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Mommykook นะคะ วันนี้กุ๊กจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายกระชับกล้ามเนื้อค่ะ โดยใช้ขวดน้ำสองขวด ของกุ๊กใช้ขวดใหญ่เลยนะคะ ถ้าใครไม่ไหวใช้ขวดเล็กก็ได้ค่ะ ค่ะ เติมน้ำให้เต็มเลยนะแบบนี้นะคะ ค่ะ ท่าของเรานะคะก็จะกระชับส่วนด้านบน หัวไหล่แขนแล้วก็ขาไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ในหนึ่งท่าเราจะทำทั้งหมดหนึ่งนาทีนะคะ เราเซตในท่า lunges นะคะ ก้าวขาขวาไปข้างหน้าขาซ้ายไปข้างหลังนะคะ เปิดส้นเท้ายกแขนสองข้างขึ้น งอข้อศอก เก้าสิบ องศาค่ะ จากนั้นให้เราย่อเข่านะคะ ทำมุม เก้าสิบ แล้วก็ดันแขนขึ้นไป ค่ะ ในช่วงที่เราย่อนะคะ เราจะดึงศอกลงมา เวลาที่เรายืดขา เราจะเหยียดแขนขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เรางอเข่าทำมุม เก้าสิบ อย่าให้หัวเข่าด้านหน้าเลยข้อเท้า ในช่วงที่ฝึกเกร็งหน้าท้องไว้ด้วย ท่านี้จะได้ในเรื่องของขาแล้วก็ได้เรื่องหัวไหล่ด้วยค่ะ เวลาที่เราหายใจให้เราหายใจเข้าย่อเข่า เวลาที่เราดันขึ้นให้เราหายใจออกโอเคค่ะ ครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ ค่ะ หมุนหัวไหล่ได้นะ จากนั้นเปลี่ยนข้างสลับข้างนะคะ ทำอีกข้างหนึ่งโดยการก้าวขาซ้ายนะคะ มาข้างหน้าถอยขาข้างขวาไปข้างหลัง อันนี้จะให้ดูจากลายด้านหน้านะคะ เปิดส้นเท้าตรงๆ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ จากนั้นให้เซตแขนทั้งสองข้างยกขึ้นเลยค่ะ ทำมุม เก้าสิบ องศา ค่ะ ข้อศอกจะไม่ดันไปด้านหลังเยอะนะคะ ให้มาด้านหน้าเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเริ่มที่งอเข่าแล้วดันขึ้น เข่าจะชี้ตามปลายเท้านะคะ ดึงข้อศอกลงมาประมาณช่วงหัวไหล่แล้วผลักขึ้น หายใจเข้าย่อเข่า หายใจออกดันขึ้น ค่ะ เบรกเลยค่ะ หมุนหัวไหล่นะคะ หายใจลึกๆออกยาวๆ มา เดี๋ยวเราไปดูท่าต่อไปกันเลยค่ะ เราจะใช้ขวดน้ำแค่ขวดเดียวนะคะ ทำ Squat นะคะ แยกขากว้างประมาณ อ่า กว้างกว่าช่วงสะโพกของเราค่ะ เปิดปลายเท้าเล็กน้อยแบบนี้ค่ะ ใช้สองมือนะ จับขวดแค่ขวดเดียวนะคะ เราจะเล่น front raise นะค่ะ ให้เราย่อเข่าดันสะโพกไปข้างหลังแล้วยกแขนขึ้นมาระดับช่วงหัวไหล่ อันนี้ก็จะได้หัวไหล่ค่ะ แล้วก็ได้กล้ามเนื้อขาด้วย หัวเข่าจะชี้ตามปลายเท้า น้ำหนักจะลงที่ส้นเท้ามากกว่าปลายเท้า ในขณะที่ทำให้เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ เราก็จะได้ในเรื่องของแกนกลางลำตัว กล้ามเนื้อต้นขาค่ะ ขาเรียวเล็ก ดีค่ะ เวลาย่อหายใจเข้า ยืดขึ้นหายใจออก เวลาเรายืดขึ้นมาตรงเกร็งก้นนะคะ บีบก้น เกร็งหน้าท้องค่ะ สุดท้าย โอเค เบรกนะคะ ขยับหมุนหัวไหล่ได้นะ เช็คขาได้นะคะ ค่ะ เรามาดูท่าต่อไปกันเลยค่ะ เป็นท่าที่สามนะคะ มา เราจะอยู่ในท่า Squat เหมือนเดิม แต่จะเล่นหลังแขนนะคะ ดูจากลายด้านข้าง ยืนขากว้างเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ กว้างๆเลยค่ะยกแขนขึ้นไปงอข้อศอก พยายามให้ข้อศอกนะคะ อยู่ใกล้ศีรษะมากที่สุด อันนี้ขวดน้ำมันใหญ่เนาะ ข้อศอกมันเลยเก็บไม่ได้ ค่ะ ดันขึ้น แบบนี้นะคะ ดันก้นไปข้างหลัง แล้ว อ่า เหยียดแขนขึ้นให้สุด เวลาที่เรางอข้อศอกหรือเหยียดแขนพยายามล็อกข้อศอกของเราให้นิ่งนะคะ อย่าให้ศอกของเรากางเกินไป ตรงนี้เวลาทำจะรู้สึกที่หลังแขน ค่ะ เหมือนกัน หายใจเข้าย่อดันขึ้นหายใจออก ช่วงที่ออกแรงหายใจออกนะคะ พยายามดันสะโพกไปข้างหลังนะ อย่าให้น้ำหนักเทมาทางปลายเท้านะคะ ให้น้ำหนักเทไปที่ส้นเท้ามากที่สุดเลย โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อย เกร็งหน้าท้องเยอะๆ เข้าและออก ค่ะ สุดท้ายเบรกเลย ค่ะ เมื่อยที่หลังแขนไหมคะท่านี้ ค่ะ ขยับหัวไหล่ได้นะ ค่ะ เรามาดูท่าต่อไปกันเลยค่ะ ท่านี้เราจะกลับมาที่ท่า lunges อีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะ ให้เริ่มจากก้าวขาข้างซ้ายไปข้างหน้าขาขวาไปข้างหลัง ยกแขนขึ้นมางอข้อศอกทำมุม เก้าสิบ องศา จะเห็นว่าข้อศอกของกูเป็นแนวฉากแค่พอดีหัวไหล่ ย่อเข่า อ่า พอเราย่อยืดเราก็ดันแขนขึ้นนะคะ พยายามอย่าให้หลังแอ่น เกร็งหน้าท้อง หัวเข่าไม่เลยข้อเท้า ดีค่ะ ผลักขึ้น หายใจออก ท่านี้ก็ยังได้ในเรื่องของหัวไหล่เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ อีกรอบหนึ่ง โอเค เบรกเลยค่ะ ค่ะ ขยับหัวไหล่แล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะ สลับ ก้าวขาขวามาข้างหน้า ขาซ้ายถอยไปข้างหลังค่ะ ค่ะ จากนั้นยกแขนขึ้นมาตรงๆนะคะ เป็น front raise นะคะ หัวไหล่เหมือนกัน เดี๋ยวจะหันจากด้านหน้าให้ดูนะคะ แบบนี้ ค่ะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ยกแขนขึ้นมาสูงระดับหัวไหล่นะคะ ยกแขนขึ้นหายใจออก โอเค จบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้เหงื่อมากๆเลยนะคะ แค่ใช้ขวดน้ำขวดเดียวสองขวดก็ทำให้เราเหนื่อยกระชับกล้ามเนื้อได้ด้วยนะคะ ใครไม่มีอุปกรณ์อยู่ที่บ้านไม่จำเป็นเลยนะคะ เราหาอุปกรณ์ที่มีอยู่ใช้ให้เกิดประโยชน์ มาค่ะ ยืดกล้ามเนื้อกันนิดนึง เอามือประสานด้านหลังนะคะ แล้วก็ก้มลงไปดันแขนขึ้น ยืดหัวไหล่ ถ้าใครทำตามแล้วยังไม่รู้สึกเหนื่อยนะคะ สามารถเพิ่มจำนวนเซตได้นะ อาจจะเป็น สาม เซตหรือ ห้า เซตเลยนะคะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กุ๊กด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ